สวัสดีค่ะ จะตัด Lion Mane ดอกนี้นะคะ <laughs> ดีใจนะเนี่ย ที่ Lion Mane มาเกิดให้เห็นปีนี้ เคยเจอครั้งแรกอะสามดอก แต่อยู่ตรงตรงด้านนั้นของขอนค่ะ พอปีต่อมาก็เจอปีต่อมาเจออยู่สองดอก ปีที่สามไม่เจอเลยค่ะ พอมาปีนี้ ถึงทางเข้ามารกมากตอนเนี้ย เราก็ดันด้นเข้ามาจนเจอจะตัด เนี่ย สวย สวยจังเลย อร่อยด้วย เดี๋ยวดู โห อุ๊ย เดี๋ยวนะคะ หาจุดก่อน วางมีด อุ้ยไม่ใช่ค่ะ วางกล้อง หาที่วางโทรศัพท์ไม่ได้ด้วย นี่ โอ้ย ต่อไปจุดนี้ นี่ได้แล้ว อืม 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 หอม มีกลิ่นหอมค่ะ แต่บอกไม่ถูกว่า อืม หอมจังเลย หอมคล้ายๆกับ เขาเรียกสีผึ้งใช่ไหม ที่ทำจากมะพร้าวแก่ๆ ที่เอามาทาริมฝีปากคนแก่เวลาคนแก่กินหมากค่ะ นี่ตรงโคนเขา อืม หอมจังเลย ขอนที่เขาเกิดเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นขอนอะไร โถ ดีจังเลย มาเกิด จุดแรกอยู่ตรงนี้นะคะ ไป จุดแรกเขาจะเกิดอยู่ตรงนี้ มีอีกไหม เผื่อมีอีก เนี่ยค่ะ จุดแรกแหละ เดินมาเจอ ลองเดินมา มาหาเห็ดนางรม แล้วมองมา พอจำได้ว่าลักษณะแบบนี้คือ คือ Lion Mane ดีใจมากแล้ว หัวใหญ่ หัวใหญ่สีขาวด้วยค่ะ พี่เขาเจออะไรก็ไม่รู้ เหมือนลูกไม้เลย รู้สึกขอนนี้จะทรุดลง เจออยู่สามดอก มีดอกใหญ่แล้วก็ดอกรองลงมาแล้วก็ดอกเล็ก อ๋อ ขอนแก่เกินที่เขาจะเกิด เนี่ยไม่มีเลยค่ะ เกิดอีกนะ Lion Mane พอปีที่สองค่ะ เกิดมาสองดอกก็ดอกใหญ่กับดอกเล็ก พอปีที่สามมาดูไม่มี อ๋อ คือไม้ผุ ไม้ผุเกิน ไม่แน่นะ เขาอาจจะเกิดอยู่ตรงจุดอื่นๆอีก โอ้โห ดูขอนเนี่ยค่ะ ต้องเป็นต้นโอ๊กแน่ๆ นู่นน่ะ ฐานเขาอยู่ตรงนู้นนะคะ ยาวมาถึงตรงนี้ อยากให้ Lion Mane มาเกิดอีกจังเลย ไม่แน่นะ ตรงจุดนั้นก็อาจจะมี นี่ เป็นเห็ดอร่อยจริงๆ เนี่ยก็เป็นกิ่งของต้นไม้ต้นเดียวกัน อยากให้ อยากให้เขาเกิดมาอีกค่ะ รกมาก นั่นไงอะ นั่นนะคะ โถ ยังมาเกิดอยู่ตรงจุดนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ตัดเห็ดดอกเดียวแต่พาดู ดูขอน เป็นเห็ดที่อร่อย พอเจอแล้วดีใจมากๆ เนี่ยค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปได้ไหม โดนความร้อนจากชามเนี้ย กล้องจะเป็นฝ้า อันนี้คือไกลๆแล้วซูมดีกว่า เห็ด Lion Mane เห็ดแผงคอแผงคอสิงโต ที่ไปเก็บมาดอกไม่ดอกไม่ใหญ่ ดอกประมาณกำปั้นกว่าๆ สีเขียวนั้นคือตำลึงนะคะ ต้มใส่บะหมี่เกาหลีรสกิมจิ จะชิมดูสิว่ารสชาติอร่อย อร่อยค่ะ เดี๋ยวจะชิมเห็ด เป็นครั้งแรกที่หั่นชิ้นใหญ่ ว่าทุกครั้งจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ บางๆ นี่หั่นซะชิ้นใหญ่เลย Lion Mane แผงคอสิงโตเป็นเห็ดอร่อย มีราคาแพงด้วยนะคะ ยังร้อนอยู่ อร่อยเหมือนเดิม มีน้องคนหนึ่งถามมาว่า Lion Mane หรือแผงคอสิงโตทำอะไรได้บ้าง ส่วนมากทำผัดค่ะ ผัดจะอร่อยแล้วก็ใส่ในบะหมี่ ซดน้ำ โห น้ำอร่อยมาก นี่ต้องปรุงนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงของบะหมี่รสกิมจิมันจืด นี่ต้องเอาน้ำเกี๊ยมฉ่ายกระป๋อง แล้วก็ที่มันเหมือนเกี๊ยมฉ่ายที่มีขิงด้วยมีแตงกวาด้วยนะคะ เทใส่ลงไป หอมขิง เส้นนี้สิ <laughs> จะทำสุกี้ แต่หาน้ำจิ้มสุกี้ไม่เจอ อ๋อลืมบอกในนี้ใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปด้วยนะเนี่ยค่ะ เพราะเฉพาะเครื่องปรุงของบะหมี่รสกิมจิมันจืด โห เส้นยาว ต้องม้วน จะใส่ปากยังไงเนี่ย <laughs> ไม่ได้ค่ะ เพราะดึงขึ้นมา น้ำมันจะหยดใส่หน้าโทรศัพท์ ซดแต่น้ำ ซดน้ำอีก น้ำอร่อย ปรุงได้อร่อย กินเห็ดอีกชิ้นหนึ่งเสียงแมวหยอกกัน <laughs> เวลาเคี้ยวอ่ะ มันไม่เหมือนเห็ด โอ้โห น้ำอร่อย ยัง ยังมี ยังเหลืออยู่อีกครึ่งนึงนะคะ เห็ดน่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย เสียงแมว นี่เป็นเห็ดแผงคอสิงโต Lion Mane นะคะ เนี่ยถ้าจะให้ทำคลิปกินให้ดูก็ไม่พ้นต้มใส่ในบะหมี่ เป็นบะหมี่เกาหลีรสกิมจิ นี่ Lion Mane แผงคอสิงโต แต่ที่แปลกใจอ่ะ ทำไม Lion Mane ดอกนี้ รสแปลกไปกว่าครั้งแรก เส้น โอ้ เส้นยาวค่ะ กินยังไงเนี่ย นะคะ แต่น้ำที่ปรุงเนี่ยอร่อยมาก Lion Mane รสชาติเปลี่ยนไป อาจจะเป็นเพราะว่า ดอกนี้ส่วนเนี้ยค่ะ ส่วนเนี้ยคือส่วนโคน อาจจะเป็นเพราะดอกเนี้ย ส่วนโคนจะเยอะ ส่วนที่เป็น มีอีกไหม สงสัยหมดแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าทำหลายคลิปแล้ว มันอาจจะเป็นเพราะส่วนโคนจะเยอะ ส่วนที่เป็นเส้นๆอย่างเงี้ยค่ะ มีน้อย เฮ้ย ทำให้รสชาติเปลี่ยนไป เนี่ยเป็นส่วนโคนเห็ดทั้งนั้นเนี่ยค่ะ รสชาติก็เลยเปลี่ยนไป น่าจะใช่ค่ะ แต่ก็ยังอร่อย <laughs> ม้วนเส้น นี่ โอ้ย สีเขียวเนี่ยคือตำลึง โห ปรุงได้อร่อยจริงๆค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ขอบคุณจริงๆ แล้วต้องขอโทษ ไม่ถนัดในการทำคลิปกินไม่ถนัดจริงๆ ให้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ